นี่นะครับข้ามเรือนั่งเรือมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ นี่คือ ตรงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะครับพี่น้อง นี่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา พาพี่น้องชมวิวสวยๆนะครับ กลางแม่น้ำ สวยๆนะมองเห็นเอเชียทีคสวยงามมากเลย นะครับ ตามไปด้วยวัดสิงห์ขอน ครับ ครับนี่คือบรรยากาศนะครับกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่นะครับนั่งเรือไปเลยครับพี่น้อง ไปสาทรนะครับจากเอเชียทีคไปสาทร บรรยากาศนะครับพี่น้อง สวยงามมากเลยนะครับ เห็นคอนโดสวยๆนะครับพี่น้อง ท่าน้ำสวยๆนะครับ แป๊บเดียวพี่น้องถึงแล้วนะครับพี่น้อง นะครับ ถึงแล้วนะครับ ยังไม่ถึงห้านาทีนะครับถึงแล้วนะครับ เอเชียทีคใกล้ตรงน้ำสาทรนะครับ ข้างหน้าก็เป็นวัดยานนาวา นะครับ ชมสวยๆนะครับท้องน้ำสวยๆนะครับ ตรงข้ามก็มี วิวสวยงามมากนะครับพี่น้อง นั่งเรือจากเอเชียทีคนะครับถึงสาทรนะครับ บรรยากาศนะครับ อากาศสวยๆนะครับพี่น้องบรรยากาศสวยๆนะครับ คุณนะคุณนั่นนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม สวยงามมากเลยครับพี่น้อง วิวสวยๆเลยนะครับ กลางแม่น้ำ ถ้ากลางคืนจะสวยกว่านี้นะนี่กลางวันนะ ยามเย็นๆนะครับ อาจจะมีเรือสำราญนะพี่น้อง